สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาทัศนศิลป์นะคะ กับคุณ Kru chanchira โสภาพินิจค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ มาตรฐานสอน 1.1 สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ตามจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์ วิจารณ์คุณค่างานทัศนศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดต่องานศิลปะอย่างอิสระ ชื่นชม และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัดป 6/1 ระบุสีคู่ตรงข้าม และอภิปรายเกี่ยวกับการใช้สีคู่ตรงข้าม ในการถ่ายทอดความคิดและอารมณ์ ตัวชี้วัดป 6/2 อธิบายหลักการจัดขนาด สัดส่วน ความสมดุล ในการสร้างงานทัศนศิลป์ ตัวชี้วัดป 6/6 สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ โดยใช้สีคู่ตรงข้าม หลักการจัดขนาด สัดส่วน และความสมดุล วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องวงจรสี สีคู่ตรงข้าม หลักการจัดขนาด สัดส่วน และความสมดุลค่ะ จากภาพที่นักเรียนได้เห็น คำใดบ้างที่แสดงถึงสิ่งตรงข้าม ให้นักเรียนคิดให้ได้มากที่สุดนะคะ จากรูปที่เห็น นักเรียนจะเห็นรูปช้าง แล้วก็รูปมด ซึ่งช้างจะมีขนาดใหญ่ มดจะมีขนาดเล็ก ส่วนอีกรูปหนึ่งเป็นรูปของเด็กผู้ชาย คนหนึ่งมีลักษณะอ้วน อีกคนหนึ่งมีลักษณะผอมค่ะ จากภาพที่นักเรียนเห็น ลวดลายบนปีกผีเสื้อมีความสมดุลกัน นักเรียนลองมองไปรอบๆตัวดูซิว่า มีสิ่งใดบ้างที่มีลวดลายความสมดุลเหมือนกับผีเสื้อที่กำลังเกาะอยู่บนดอกไม้ที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ลองสังเกตดูกันนะคะเด็กๆ พื้นฐานเรื่องสี สีเป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำงานศิลปะ สีสามารถทำให้งานศิลปะมีความโดดเด่นแล้ว ยังสามารถสื่ออารมณ์ความรู้สึกต่างๆได้อีกด้วย เนื่องจากสีมีผลต่อประสาทสัมผัสการรับรู้ของคนเรา และสื่อนำไปสู่ความคิดจินตนาการ เช่น เมื่อมองท้องฟ้าเวลาเช้า ซึ่งท้องฟ้าเป็นสีฟ้า จะทำให้เกิดความรู้สึกสดชื่น หรือเมื่อมองท้องฟ้าเวลาหัวค่ำ ท้องฟ้าจะเป็นสีเทาเข้ม จะทำให้รู้สึกหดหู่ ว้าเหว่ เป็นต้น วงจรสีธรรมชาติ วงจรสี คือสีที่เกิดจากการผสมกันเป็นคู่ เริ่มตั้งแต่แม่สีซึ่งมีทั้งหมด 3 สี แล้วเกิดเป็นสีใหม่ขึ้นมา จนครบวงจร จะได้สีทั้งหมด 12 สี ซึ่งแบ่งเป็น 3 ขั้น ดังนี้ สีขั้นที่ 1 คือแม่สี แม่สีมี 3 สี คือ สีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงิน สีขั้นที่ 2 คือสีที่เกิดจากการผสมกันเป็นคู่ๆ ระหว่างแม่สี 3 สี จะได้สีเพิ่มขึ้นอีก 3 สี คือสีเขียว สีส้ม และสีม่วง สีขั้นที่ 3 คือสีที่เกิดจากการผสมกันเป็นคู่ๆ ระหว่างแม่สี 3 สี กับสีขั้นที่ 2 จะได้สีเพิ่มขึ้นอีก 6 สี คือ สีส้มเหลือง สีส้มแดง สีม่วงแดง สีม่วงน้ำเงิน สีเขียวน้ำเงิน และสีเขียวเหลือง สีคู่ตรงข้าม หรือสีตัดกัน หรือสีคู่ปฏิปักษ์ เป็นสีที่มีค่าความเข้มของสีตัดกันอย่างรุนแรง ในทางปฏิบัติไม่นิยมนำมาใช้ร่วมกัน เพราะจะทำให้แต่ละสีไม่สดใสเท่าที่ควร สีตรงข้าม หรือสีคู่ หมายถึง สีสองสีที่อยู่ตรงข้ามกันบนวงจรสี ให้ความรู้สึกที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง มี 6 คู่ คือ คู่ที่ 1 สีเหลือง ตรงข้ามกับสีม่วง คู่ที่ 2 สีแดง ตรงข้ามกับสีเขียว คู่ที่ 3 สีน้ำเงิน ตรงข้ามกับสีส้ม คู่ที่ 4 สีส้มเหลือง ตรงข้ามกับสีม่วงน้ำเงิน คู่ที่ 5 สีส้มแดง ตรงข้ามกับสีเขียวน้ำเงิน คู่ที่ 6 สีเขียวเหลือง ตรงข้ามกับสีม่วงแดง ภาพตัวอย่าง การใช้สีคู่ตรงข้าม ตัวอย่างที่ 1 มีพื้นที่ของสีหนึ่งมาก อีกสีหนึ่งน้อยกว่า ตัวอย่างที่ 2 ผสมสีอื่นๆลงไปในสีใดสีหนึ่ง หรือทั้งสองสี ตัวอย่างที่ 3 ผสมสีตรงข้าม ลงไปในสีทั้งสองสี การจัดขนาดภาพ การจัดขนาดภาพ คือการเขียนภาพให้ได้ขนาดที่เหมาะสม จนเกิดความสมส่วนซึ่งกันและกัน ในการปฏิบัติงานศิลปะ สัดส่วนมีความสำคัญมาก จะต้องมีความสัมพันธ์กับขนาดของกระดาษเป็นอย่างดีด้วย คือไม่ควรวาดขนาดภาพให้เล็กจนเกินไป หรือใหญ่จนเกินไป สัดส่วน หมายถึง ความสัมพันธ์กันอย่างเหมาะสม ระหว่างขนาดขององค์ประกอบที่แตกต่างกัน ทั้งขนาดที่อยู่ในรูปทรงเดียวกัน หรือระหว่างรูปทรง และรวมถึงความสัมพันธ์กลมกลืนระหว่างองค์ประกอบทั้งหลายด้วย ซึ่งเป็นความพอเหมาะพอดี ไม่มาก ไม่น้อย ขององค์ประกอบทั้งหลายที่นำมาจัดรวมกัน ความสมดุล หรือดุลยภาพ หมายถึง น้ำหนักที่เท่ากันขององค์ประกอบ ไม่เอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ในทางศิลปะยังรวมถึงความผสมผสานกลมกลืน พอเหมาะพอดีของส่วนต่างๆ ในรูปทรงหนึ่ง การจัดวางองค์ประกอบต่างๆ ลงในงานศิลปะนั้น จะต้องคำนึงถึงจุดศูนย์ถ่วงในธรรมชาติ ทุกสิ่งที่ทรงตัวอยู่ได้โดยไม่ล้ม เพราะมีน้ำหนักเฉลี่ยเท่ากันทุกด้าน ความสมดุลแบบสมมาตร ความสมดุลแบบซ้ายขวาเหมือนกัน คือการวางรูปทั้งสองข้างของแกนสมดุล ลักษณะแบบนี้ ในทางศิลปะมีใช้น้อย ส่วนมากจะใช้ในลวดลายตกแต่งในงานสถาปัตยกรรม หรือในงานที่ต้องการดุลยภาพที่นิ่งและมั่นคงจริงๆ เด็กๆลองสังเกตนะคะ ภาพใดเป็นภาพสมดุลแบบสมมาตร ภาพที่ 1 ภาพผู้หญิงถือหม้อน้ำ ภาพที่ 2 ภาพลายไทย ภาพที่ 3 ภาพผู้หญิงถือตาชั่ง ภาพที่เป็นภาพสมดุลแบบสมมาตร ได้แก่ภาพที่ 2 ก็คือภาพลายไทยนะคะเด็กๆ ลองสังเกตอีกภาพนะคะ ภาพใดเป็นภาพสมดุลแบบอสมมาตร ภาพที่ 1 ภาพพระพุทธเจ้า ภาพที่ 2 ภาพลายประจำยาม ภาพที่ 3 ภาพลายไทย สำหรับคำตอบของภาพสมดุลแบบอสมมาตร ก็คือภาพที่ 1 ภาพพระพุทธเจ้าค่ะ ต่อไปจะเป็นการสรุปบทเรียนกันค่ะ วงจรสี หรือวงล้อสีธรรมชาติ คือการผสมสีจากแม่สีวัตถุธาตุ3สี ผสมต่อกันไปเรื่อยๆ และนำมาเรียงต่อกันเป็นวงล้อ จะได้สีแท้ทั้งหมด 12 สี ซึ่งเราจะนำวงล้อสีธรรมชาติไปใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะต่อไปค่ะ สีคู่ตรงข้าม หากใช้ไม่ถูกต้อง ผลงานที่ได้อาจไม่สวยงาม หรือบางครั้งสีจะไม่สดใส ดังนั้นควรเลือกใช้สีคู่ตรงข้ามให้เหมาะสมและถูกต้องด้วยนะคะ ขนาด สัดส่วน และสี เป็นส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ เพราะผลงานที่สมบูรณ์ คือผลงานที่มีขนาดภาพเหมาะสม และมีการใช้สีที่โดดเด่น น่าสนใจ การจัดความสมดุลของภาพ มักยึดกึ่งกลางของภาพเป็นหลัก แล้วจึงจัดแบ่งองค์ประกอบอื่นๆ จัดวางไว้ด้านบน ด้านล่าง ด้านซ้าย หรือด้านขวา เพื่อให้มีน้ำหนักของภาพเท่ากัน และมีความกลมกลืนกัน ต่อไปจะเป็นการปฏิบัติกิจกรรมกันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1. เตรียมสมุดวาดเขียนนะคะ 2. ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด สีไม้ กบเหลาดินสอค่ะ 3. ให้นักเรียนตีกรอบพร้อมทั้งเขียนชื่อ นามสกุล ชั้นเรียน และเลขที่ให้เรียบร้อยกันด้วยนะคะ ให้นักเรียนสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ โดยวาดภาพและระบายสี โดยนำความรู้เรื่องสีคู่ตรงข้าม หลักการจัดขนาด สัดส่วน และความสมดุล โดยวาดได้ตามจินตนาการเลยนะคะ ให้วาดมาคนละหนึ่งผลงานค่ะ พร้อมทั้งตั้งชื่อผลงานของตนเองด้วยนะคะ ขอขอบคุณ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนเมืองนครราชสีมาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ